ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DriveCrazenetwork ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณรักจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งรถใหม่รถอนาคตและรีวิวเชิงลึกจากประสบการณ์จริง ถ้าคุณชอบรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถซีดาน รถ SUV รถไฟฟ้าหรือรถสปอร์ตที่นี่คือที่ที่ใช่สำหรับคุณฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DriveCrazenetwork ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ที่จะมาเติมเต็มความรู้และความหลงใหลในโลกยานยนต์ของคุณ สำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับรถยนต์ซิตี้คาร์ยอดนิยมที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจกว่าเดิมกับ Toyota Yaris Ativ ปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการออกแบบให้ทันสมัยขึ้น หรูหราขึ้นและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนเมืองยุคใหม่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ทรงเรียวเฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้ดูก้าวร้าวแต่ยังคงความหรูหรา กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่นุ่มนวลในเวลาเดียวกัน เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้ดูพลิ้วไหวแต่เฉียบคม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถยุคใหม่จากโตโยต้าล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วดีไซน์ใหม่สีทูโทนช่วยเสริมความเท่และโดดเด่นบนท้องถนน ด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายเลดทรงใหม่ที่เชื่อมต่อกันแบบ Light Guiding Bar สร้างมิติความหรูหราในสไตล์รถยุโรป มาพร้อมกันชนหลังทรงใหม่ที่ออกแบบให้เข้ากับสเกตรอบคันให้ความรู้สึกพรีเมียมทุกมุมมอง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความพรีเมียมและความพิถีพิถันในการเลือกใช้วัสดุ แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ด้วยเส้นสายที่ลื่นไหล หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วลอยตัวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ง่ายและรวดเร็ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังที่สามารถควบคุมระบบเครื่องเสียงและระบบความปลอดภัยได้จากปลายนิ้ว หน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบดิจิทัล TFT ขนาด 7 นิ้วที่สามารถเปลี่ยนโหมดแสดงผลได้หลากหลาย พร้อมแสงสีที่ปรับได้ตามสไตล์ผู้ขับขี่ เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงที่นุ่มสบาย รองรับสรีระได้ดีและช่วยลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ทางไกล พื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายแม้จะเป็นรถซิตี้คาร์ผู้โดยสารตอนหลังก็ยังมีพื้นที่วางขาเพียงพอ มีช่องชาร์จ USB สำหรับทั้งตอนหน้าและตอนหลังระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิตอลที่กระจายความเย็นได้รวดเร็วและทั่วถึง พร้อมระบบกรองฝุ่น PM 2.5 ที่ช่วยให้ห้องโดยสารสะอาดอยู่เสมอ เบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบ 60 ต่อ 40 ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระในกรณีที่ต้องขนของชิ้นใหญ่ ด้านขุมพลัง Toyota Yaris Ativ 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร รหัส 3 NRVE ให้กำลังสูงสุด 94 แรงม้าแรงบิด 110 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ให้อัตราเร่งนุ่มนวลและต่อเนื่อง พร้อมโหมดการขับขี่ Eco และสปอร์ตให้เลือกใช้ตามสถานการณ์ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงและช่วงล่างหลังแบบ torsion beam ถูกปรับจูนมาใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ในเมือง และยังคงความมั่นคงขณะใช้ความเร็วบนทางหลวง ในส่วนของระบบความปลอดภัย Toyota Yaris Ativ 2025 จัดเต็มมาให้ครบทั้งระบบเบรก ABS EBD และ BA ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันสูงสุด 6 ตำแหน่งกล้องมองภาพรอบคันแบบ Panoramic View Monitor และเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ ไม่เพียงเท่านั้นยังมาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense ในบางรุ่นย่อยที่รวมเอาระบบช่วยเบรกก่อนการชน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ และระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดบอด ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว เสียงเครื่องยนต์ขณะเร่งแซงถือว่าเงียบและให้การตอบสนองไวเกินคาดสำหรับเครื่องยนต์ขนาดเล็ก เสียงรบกวนจากภายนอกถูกจัดการได้ดีแม้ใช้ความเร็วระดับ 120 กิโลเมตร ชั่วโมง การเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจนโตโยต้าได้ปรับปรุงการซีลประตูใหม่ทั้งหมดเพื่อเพิ่มความเงียบและลดเสียงรบกวนขณะขับขี่บนถนนขรุขระ ในเรื่องขององค์การประหยัดน้ำมันถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น Yaris Ativ 2025 มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 22-24 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่และสภาพการจราจร ซึ่งถือว่าทำได้ดีมากสำหรับรถระดับนี้ เหมาะกับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่เน้นความประหยัดและใช้งานได้ทุกวันอย่างไม่ต้องกังวลเรื่องค่าน้ำมัน Toyota Yaris Ativ ปี 2025 มีให้เลือกทั้งหมด 4 รุ่นย่อยได้แก่รุ่น Entry Smart Premium และ Premium Luxury โดยทุกรุ่นมีสีตัวถังให้เลือกหลายสีทั้งสีเดียวและสีทูโทนตามสไตล์คนรุ่นใหม่ ราคาจำหน่ายเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 539,000 บาทไปจนถึงประมาณ 689,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยีระบบความปลอดภัยและการบริการหลังการขายจากโตโยต้าที่ได้รับการยอมรับทั่วประเทศ หากคุณกำลังมองหารถซิตี้คาร์ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ที่ทันสมัย ความปลอดภัยแบบจัดเต็มสมรรถนะที่ไว้ใจได้ และความประหยัดเชื้อเพลิง Toyota Yaris Ativ 2025 คือ